มีกระแสข่าวบอกว่าน้ำมันปาล์มตอนนี้เริ่มที่จะขาดตลาดและกะเขาเอิ่นว่าราคาจะมีการปรับโตขึ้นนะคะล่าสุดตอนนี้ทางพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นเพิ่นได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ยืนยันว่าน้ำมันปาล์มที่ขอนแก่นตอนนี้ยังคงมีเพียงพอในขณะที่ราคาจำหน่ายก็ยังคงเฉลี่ยอยู่ที่ขวดละ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาทค่ะ โดยนายสารุ่มโมงสูงเนินพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมด้วยนายสุรชัย วิชาชัย หัวหน้ากลุ่มกำกับและก็พัฒนาเศรษฐกิจการค้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นเพิ่นก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ ราคาน้ำมันปาล์มในห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าส่งในเขตจังหวัดขอนแก่นกะพบว่าราคายังคงบ่มีการปรับโตขึ้น ในขณะที่การติดตามสถานการณ์ราคาปาล์มกะอยู่เฉลี่ยขวดละ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาท โดยมีสินค้าให้บริการเป็นจำนวนมากบ่ได้ขาดตลาดนะคะ เนื่องจากว่ามีกระแสข่าวว่ามีการปรับราคาขึ้น จากการลงพื้นที่ก็ตรวจสอบพบว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าในต่างจังหวัด ยังบ่มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใด โดยน้ำมันปาล์มขนาด หนึ่ง ลิตร ราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาท แล้วแต่ของบริษัทและก็ยี่ห้อ ตอนนี้ก็ยังคงมีสินค้าเข้าสู่ตลาดปกติบ่มีสินค้าขาดแคลนก็ยังคงหาซื้อได้ตามปกติก็ขอให้ประชาชนอย่าได้หวั่นวิตกบ่ต้องไปกักตุนเรื่องของสินค้าในช่วงนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์ก็ยังคงอยู่ในปกติอยู่นะคะ ราคาก็ยังคงปกติอยู่ตอนนี้ทางโรงงาน ผู้ผลิตเองก็สามารถที่จะผลิตป้อนให้กับห้างเพื่อเพื่อที่จะไปกระจายสินค้าได้เพียงพออยู่แล้วนะคะ นี่คือพาณิชย์จังหวัดเพิ่นลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วค่ะ อุ่นใจได้ค่ะ